ท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับทางช่องปัญญาพระเครื่องมงคลค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี พิเศษน้องท่านหนูมีเหรียญวัตถุมงคลยอดนิยมของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะคะ
พลิกชีวิต ผู้ข้า ให้นำมาแต่สิ่งดี ก้มลงกราบเอาบารมีหลวงปู่มหาศิลา
รุ่นนี้นะคะท่านเป็นรุ่นพหูรมานนะคะ เมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกเดียวนะคะท่านเหรียญพหูรมานนะคะ มีประสบการณ์จากสนามรบชายแดนไทยกัมพูชาศรัทธาเชื่อบารมีหลวงปู่คุ้มครองทหารไทยแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะท่านเหรียญยันพหูรมานนะคะ หลวงปู่ศิลาสิริจันโทเขียนยันและอธิษฐานจิต เป็นพระเกจิชื่อดังนะคะ เป็นที่สนใจในวงกว้างของท่าน หากวันนี้นะคะท่านใดไม่อยากพลาดนะคะ จองให้ทันมีจำนวนจำกัดนะท่านย้ำอีกทีนะคะ วันนี้นะคะ มีจำนวนจำกัดค่ะ จองให้ทันปิดให้ทันกันนะคะ วันนี้ท่านใดศรัทธานะคะจะได้รับนะคะ ผ้ายันเหนือดวงนะคะ ไม่อดไม่อยากแคล้วคลาดหนุนทรัพย์หนุนดวงโภคภัยนะคะท่านโภคทรัพย์มหานิยมเจริญก้าวหน้าไม่มีหยุดค่ะ แบ่งปันให้กับคุณท่านที่ศรัทธาเรียนยอดนิยมของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทวันนี้เลยนะคะ จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านของท่าน วันนี้นะคะ ขอแบ่งปันให้กับคุณท่านนะคะท่านเหรียญละ รายการละห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นค่ะ วันนี้ขอปล่อยแบ่งปันนะคะ ให้กับท่านที่ศรัทธาเหรียญหลวงปู่ศิลาสิริจันโทวันนี้ค่ะท่านเป็นรุ่นพหุรมานนะคะ เป็นรุ่นที่นิยมนะคะ ตอนนี้หลายท่านนะคะ ตามหาตามเก็บกันอยู่นะท่านเหรียญงามมากๆเลยนะคะเป็นเนื้อทองแดงค่ะ วันนี้ขอปล่อยแบ่งปันให้กับท่านนะคะ